หมายได้แต้มเปลี่ยนส่ง
เป็นบรรยากาศเตะตะกร้อตอนดึกนะครับ วันนี้ตอนนี้แมลงเม่าก็เต็มสนามนะครับ
สามเก้า
สี่สิบแปดเมกะไบต์นี่คืออิหยังวะพี่
โอ้โหครับเล่นเร็วครับตอนนี้ อุ้ยถ้าบักเคียงโต๊ะอะเนาะ
หมายได้แต้ม
ตอนนี้ก็จะมืดนิดหน่อยนะครับปลอดไลท์
ตัวสมุกเฟรมอินมาเลย
ฮะ
สามสี่
เพิ่นเป็นแชมป์อยู่เชียงรายเด้อเปิดโอ้เฟรมโอ้ งามคักว่ะ
หมายได้แต้ม
ยังไงเจ๋ง
สามห้าอากล้วยได้แต้ม
โอ้ย
เปลี่ยนส่งห้าสี่หมายได้แต้ม
เดี๋ยวขอให้จักลูกเนี่ยพลังพลังทำไรแบบขันสุดยอด
หกสี่
ขอจักลูกเนี่ย
อาจารย์ชนะมาสองกันเนาะ
ฮะ
ชนะมาสองกันเนาะ
เออเออ
หมายได้แต้ม
อาจจะร้อยโดนอยู่
ฮะ
อาจจะร้อยโดนอยู่กันเพราะชนะมาสองหรอกอาจจะแล้วหมดอีกรอบนึง
เจ็ด สี่
เซามีแฮงกันแน่กินข้าวมาใหม่เนาะ
กล้วยได้แต้มเปลี่ยนส่ง
อยากอยากอยู่เด้อเดี๋ยวกินบ่ได้เด้อฮะเออเออเดี๋ยว
เบียร์นี่ซื้อเห็นบ่ เบียร์นี่ซื้อ
พี่เลี้ยงมึงเงินน่ะขนาดจ่ายค่า
ห้าเจ็ด
ค่าจ่ายบ่ครบอยู่ดิ
โอ้ย
นี่ไหม
โอ้โห สุดยอดสุดยอด
มักลูกจังซี่
หมายได้แต้ม
สุดยอดครับ
เฟรมมักลูกจังซี่
มันเอาเต็มที่รถตอนนี้ เดี๋ยวกลับไปบ้านสิไปนอน กูคือบ่เตะ
ห้าแปด
วะเนาะสิเสียใจทำเลยป้าทรงอย่างงามปานนี้เนี่ยไอ้ยา
กล้วยได้แต้ม
เจอเจอกับกล้วยท่วงโลกด้วยเดี๋ยว
ทีมนี่ขาดความลงตัวไม่ว่าจะ
มันเลือกบ่ได้เนาะเรา
ว่าขาทีมนี่ไหมว่าเพิ่นไหม
หกแปด
ก็ลงอยู่เดะล่ะ เสิร์ฟทรงเตะ
แต่ก็ได้อยู่แต่มันมัน จังหวะนี่จังหวะหนึ่งจังหวะ
เอาเทียบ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 ทีมนี่แน่อ๋อบ่มีทรงอ๋ออะจั่งใดล่ะ
กล้วยได้แต้มเปลี่ยนทรง
โอ้โหคนนี้ก็สูงงามเลย
แปด เจ็ด
เอาความจริงมันต้องมันต้องเสิร์ฟทรงเตะนะ ถ้าได้ถ้าได้ครบตำแหน่งเนี่ยคิดว่าเป็นจั่งใด
กล้วยได้แต้ม
แต่ว่าผมเลยเก็บปุ๊บเปิดในตัวกลางช่อง
แปดเท่า
ถ้าบ่ถ้าเล่นแบบครบตำแหน่งเสมอกันทุกทีมนะก็สิง่ายนะ
หมายได้แต้ม
ยังมันมีกับเที่ยงคืนอ่ะมื้อนี้
เก้าแปด
มาแต่บ่ายสามโอ้ ติดบล็อกว่ะ เจอแล้ว โอ้โหอืมบ่ธรรมดา
หมายได้แต้มหมายได้แค่
งงงงแต้มแล้วเดี๋ยวนี้บ่บ่กล้าไปนับดอก <laughs> เดี๋ยวแต้มไหล
เปลี่ยนทรงแปดสิบ
อย่าง
กล้วยได้แต้ม
มันใส่ตัวของหกว่าเขาบ่บางนี่
เก้าสิบ
โอ้โหเด้อกินนำกันติย่างไปกินนะเจ้าฮะ
กล้วยได้แต้ม
ย่างไปกินเด้อแม่งหลายแท้วะ
มีแฮงต่อบ่
สิบเท่า
ปวดเหี่ยว
เว้ยโทรศัพท์บ่มีแบตก็ยังบ่รับ
โอ้ย สู้กับบังดีแท้
ไม่ได้แต้มเปลี่ยนทรงนักกีฬาเส้นหลัง เปลี่ยนแดน